แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวกกต.ออกหนังสือประกาศผลการเลือกตั้งนายอนุวัฒน์ นายกอบจ.และสมาชิกสภาอบจ.อย่างเป็นทางการ ซึ่งมีนายวสุแสงสุพรรณ เป็นสมาชิกอบจ.ที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทยค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ลานวัฒนธรรมอบจ.แพร่ ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ นายชนวิทย์ พิมพิลา ผู้อำนวยการสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดแพร่ เป็นประธานมอบหนังสือประกาศผลการเลือกตั้งแก่นายอนุวัฒน์ วงศ์วรรณ นายกอบจ.แพร่อย่างเป็นทางการ พร้อมกับสมาชิกสภาอบจ.แพร่จำนวน ยี่สิบสี่ คน ยี่สิบสี่ เขตค่ะ สำหรับในพิธีมอบใบประกาศแต่งตั้งในวันนี้พบว่า นายวสุแสงสุพรรณ สมาชิกสภาอบจ.แพร่เขตหนึ่ง อำเภอสูงเม่น เป็นสมาชิกสภาอบจ.แพร่ที่มีอายุน้อยที่สุดในประเทศไทย โดยมีอายุ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเกิดวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นับเป็นคนรุ่นใหม่ที่ก้าวมาลงการเมืองท้องถิ่นที่อายุน้อย มีความรู้ความสามารถ เป็นนักการเมืองคลื่นลูกใหม่ของจังหวัดแพร่ค่ะ ส่วนทางด้านนายอนุวัฒน์ นายกอบจ.แพร่กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า ต่อจากนี้เป็นหน้าที่ของฝ่ายสภาที่จะต้องเปิดประชุมในวันที่ สิบ มีนาคมนี้ เพื่อเลือกประธานสภาและรองประธานสภาอบจ.แพร่ โดยมีนายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่มาเป็นประธาน หลังจากได้ประธานสภาแล้วก็จะมีการเปิดให้นายกอบจ.และคณะผู้บริหารแถลงนโยบายต่อสภา จากนั้นตนถึงจะทำงานได้เต็มอำนาจบริหารค่ะ
ต้อง ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับท่านนายกและท่านสมาชิก ผ่านการโหวตมาโดยที่ แทบที่จะ บ้านเราเนี่ยไม่มีเรื่องร้องเรียนนะครับก็ขอแสดงเป็นเรื่องธรรมดาของการแข่งขันนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับ วันนี้ผมก็ได้ประสานกับทางหัวหน้าที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทางอบจว่าเป็นวันดีก็อยากจะมีการมอบประกาศผลการเลือกตั้งซึ่งทางท่านกกตได้รับรองไปแล้วแล้วก็ส่งประกาศผลมาแล้วนะครับเพื่อทุกท่านจะได้เข้าไปทำหน้าที่ทราบว่าจะมีการประชุมสภาแห่งแรก วันที่สิบที่จะถึงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ภารกิจหน้าที่ทุกท่านที่ได้อาสาเข้ามาก็รอพวกท่านอยู่ข้างหน้าแล้ว นะครับก็เรื่อง นะครับส่วนท่านที่เป็นสมาชิกท่านเดิมท่านก็คงจะรู้ภารกิจอยู่แล้วการให้บริการอะไรต่างๆอันนั้นก็เป็นหน้าที่ ที่เหลือ นับจากวันที่ประชุมสภาต้องไป ทำหน้าที่ของท่านให้ตามวาระเคลื่อนภารกิจที่ท่านได้อาสาที่ท่านได้ประกาศต่อหน้าสาธารณชนไว้ว่าท่านจะต้องขับเคลื่อนเรื่องอะไรบ้าง ก็ขอให้พวกท่านได้ทาง จังหวัดอยู่หลายเรื่องก็จะเป็นส่วนราชการ ส่วนภูมิภาคส่วนราชการข้อเราก็มา ถอยออกมาเกษียณพอดีแต่ว่าคงถ้าได้อยู่แพร่คงจะได้จัด เลือกตั้งขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ได้ขับเคลื่อนภารกิจหน้า
อนุวัฒน์ วงศ์วรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ ช้าๆนะคะมีแค่สองห้าคนนะเจ้าเนาะ อ่าได้ไหมคะ ดีค่ะท่านนายกท่านท่านสำรวจดูข้างในก่อนนะคะว่าจดหมายเกรงว่าจะผิดซองนะคะอ่าชื่อข้างหน้ากับข้างในถูกต้องแล้วก็ โชว์เลยค่ะสื่อมวลชนอ่าจะได้เห็นภาพข้างในนะคะ พี่น้องโจ๊กออกได้ก่อนลูกโจ๊กแล้วก็เฮ เออเป็นจะได้ อ่า พี่ตีน้อยนะคะเชิญค่ะ อ่ารับเสร็จ เขตเลือกตั้งที่หนึ่งอำเภอเมืองแพร่นะคะนายธีรศักดิ์บุญนิติพันธ์ค่ะ แสดงความนะสจใหม่นะคะสจใหม่ เลือกตั้งที่สามค่ะ ก็เป็นอำเภอสูงเม่นค่ะ สูงเม่นมีสี่ค่ะ ให้กำลังใจนะคะ สูงเม่น ปิยวัฒน์ กูลสวัสดิ์นะคะเขตเลือกตั้งที่สอง และเขตเลือกตั้งที่สี่นะคะนางทันตมนเวชสกุลค่ะอำเภอร้องกวางนะคะร้องกวางสามเขตเลือกตั้ง เท่าที่ดู เขตเลือกตั้งที่สองนายธีรยุทธ์เอกจิตค่ะ และเขตเลือกตั้งที่สามนายโชคชัยพันธ์สิริวัลค่ะ เขตเลือกตั้งที่สองค่ะนายบุญโชติยาส และเขตเลือกตั้งที่สามนะคะ และเขตเลือกตั้งที่สองนะคะใน ต่อไปเป็นอำเภอวัง และเขต
องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับ แล้วก็ท่าน ผู้บริหารนะครับ ทางท่าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับกับผมนายอาทิตย์กึ่งก้องนะครับหัวหน้ากลุ่มงานสืบสวนสอบสวนและพรรคการเมือง รักษาการหัวหน้ากลุ่มงานจัดการเลือกตั้งและการมีส่วนร่วม ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขั้นสุดท้ายที่ท่านจะต้องได้ได้เจอสำนักงานกกตกับก็คืออย่าลืมนะครับ ก่อนวันที่สองพฤ
ผอ.ติงและก็ปลัดรองปลัดผอ.ทุกท่าน ก็ขอ สวัสดีท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่าน ที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนในแต่ละเขตซึ่งเป็นตัวแทนเปิดนะครับ แล้วก็ ในการนี้ก็ ท่านสจไม่กี่คนครับนี่ ฮะ หกแหละ ครับท่านสจไม่หกคนก็ คงจะต้อง ไปศึกษาหน่อยนะครับ ว่ากฎระเบียบอะไรอย่างมันเป็นอย่างไร ในการประชุมสภานะครับ และการที่หัวหน้าติ้งเป็นว่าไว้ตะกี้นะครับ มันยัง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 มีแหมยังต่อนะครับ บัญชีปปชเขาก็ต้องยื่น และก็ บัญชีกกตนี่ก็สำคัญครับ ถ้าเขาหมดยื่นตามเวลาอาจจะรั่วนะ เออ เออที่ นั่นพอติ้งมันว่าที่หาเสียงกันมานี่รั่วหมดเลยถ้า ถ้า บทส่งบัญชีการใช้จ่ายภายในเก้าสิบวันนี่นะครับ ก็สำหรับ บัญชีนี่ก็ผมเคยแนะนำว่า เนี่ยครับท่านก็จะต้อง ไปยื่นก่อน ถ้าเปิ่น มันผิดอันนั้นบ่ได้อันนั้นบ่ได้ในเปิ่นก็ถึงแนะนำเขาก็ไปสอบมาใส่แหมนะครับ เพราะว่าถ้าไปยื่นวันสุดท้ายเลยนี่มันอย่างบ่ตันอย่างละ หรือจะปปชก็เหมือนกันนะครับ ท่านก็ต้องไปยื่นก่อนปปชในภายในหกสิบวันนะครับ แล้วก็ปปชนี่ก็เป็นก็จะเขาก็ ถ้าพร้อมเนี่ย ก็ไปยื่นแล้วก็ได้เปิ่นก็จะได้พ่วงติ้งมาว่าเอออันนั้นอันนี้กกตนะกกตนี่เป็นเรื่องของการเลือกตั้งบัญชีการเลือกตั้งปปชนี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าท่านมีที่ดิน ท่านลืมยื่นนี่ ผิดเลยนะครับ เพราะว่าเปิ่นกดคำเดียวก็หู้ละ เออ เปิ่นกดจื่อคำเดียวเปิ่นก็หู้แล้วว่าท่านมีที่ดินที่ไหน มันอาจจะเป็นว่าคนอื่นมาขอฝากใส่ชื่อท่านอันนั้นก็จะต้องรายงานนะครับ ไม่ใช่ว่าอันนั้นไม่ใช่ของเขาเขามาฝากใส่ชื่อบ่ได้อีกบ่ได้ครับท่านกรุณาโปรดศึกษาจริงนะครับปปชเนี่ย เปิ่นจะเอา วันที่เปิ่นกำหนดนะครับเช่นกรณีว่า ว่าท่านอย่างเขาแล้วเนี่ยที่ผมหมดวาระเนี่ย ผมหมดวาระวันที่สิบเอ่อผมลาออกวันที่สิบเจ็ด ทุกอย่างจะต้องเอาในวันนั้นเลยนะครับ บัญชี statement ของธนาคารอย่างนี้ท่านจะเอาวันที่สิบแปด สิบเก้าก็ได้ ต้อนรับทุกท่าน สมาชิกทุกคนนะครับเข้าสู่อบจเราก็จะต้องมาทำงานร่วมกันนะครับ เพื่อที่จะ ให้การพัฒนาในรูปแบบสื่อมวลชนที่ได้กรุณา มาทำข่าวในวันนี้ด้วยนะครับ ในโอกาสนี้ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีครอบครัวที่เป็นสุขมีลูกมีหลานที่เป็นคนดีท่านคิดประสงค์จำนงสิ่งหาทุกสิ่งทุกประการและขอให้ท่านเป็นที่พึ่งที่อิงของที่ท่านได้เป็นตัวแทนที่ดีที่สุดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปลัดท่านรองปลัดเข้าในเฟรมที่สองนะจ๊ะ ยิ้มไว้นะคะยิ้มไว้ เดี๋ยววันประชุมสภาครั้งแรกทางทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็จะขอไป เรียบร้อยนะคะ ค่ะเอาของผอ.กองสจมาประชุมก่อนนะเจ้าในวาระนั้นก็จะมีการเลือกประธานสภานะคะรองประธาน
นายกคะ
ครับ
วันนี้ได้รับใบแต่งตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานต่อไปงานแรกที่ท่านตั้งใจที่จะทำเพื่อประชาชนคนจังหวัดแพร่ เป็นงานอะไรคะ
ก็ช่วงนี้ก็ งานประเพณีต่างๆนี่ก็เยอะมากนะครับซึ่งอบจ.ก็จะต้อง ตามที่ นโยบายเดิมที่เขียนไว้ของปีหกแปดเนี่ยครับ ก็จะต้อง มีการ จัด จัด จัดขบวนจัดอะไรต่างๆไปร่วมกับทางประเพณีต่างๆนะครับ ซึ่งก็ เช่นเช่นของช่อแฮนะครับก็จะมี ซึ่ง ที่ช่อแฮนี่ผมก็ ยังยังเซ็นอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่าทำปฏิบัติหน้าที่ได้นั่นเองครับ ก็คงจะระยะแรกก็คงจะเป็น ไปร่วมงานประเพณีต่างๆที่มีอยู่นะครับสำหรับการขับเคลื่อน นโยบายต่างๆก็ต้องรอให้ ได้แถลงนโยบายแล้วถึงจะดำเนินการได้ต่อไปครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ